FUN UN ยอง สวัสดีความสนุกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง FUN UN ยอง สวัสดีความสนุกค่ะ สาระดีๆวันนี้เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับอะโวคาโดค่ะ 9 ประโยชน์สุดยอดจากอะโวคาโดดีต่อสุขภาพของจริง ไปฟังกันค่ะว่าดีจริงอย่างไร อะโวคาโดถึงแม้จะดูจากชื่อแล้วไม่ใช่ผลไม้เมืองไทย และอาจพบว่าราคาสูงกว่าผลไม้ในไทยทั่วไปเล็กน้อย แต่หากดูสรรพคุณแล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์ค่ะ อะโวคาโดมีลักษณะอย่างไร อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีผิวที่มีลักษณะขรุขระ เปลือกหนา มีสีเขียวเข้ม เมื่อสุกจัดจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือสีดำ เนื้อของอะโวคาโดจะมีลักษณะเป็นครีม อ่อนนุ่ม มีรสชาติคล้ายเนย สารอาหารของอะโวคาโด อะโวคาโดมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ เช่น วิตามินอี บำรุงผิวพรรณ ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชราภาพ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง โพแทสเซียม ลดความดันโลหิต โฟเลต ลดความดันโลหิต วิตามินเอ บำรุงสายตา วิตามินบี แก้อาการเหน็บชา วิตามินซี ป้องกันโรคหวัด บำรุงฟัน กรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับน้ำมันมะกอก ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และป้องกันโรคหัวใจได้ ปอกอะโวคาโดอย่างไรให้ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากที่สุด 1. ผ่าครึ่งโดยใช้มีดกดตามแนวนอนจนมีดติดเมล็ดแล้วดันมีดออกไปรอบๆ 2. ใช้มือบิดอะโวคาโดให้เนื้อหลุดออกจากกัน 3. ใช้มีดสับบนเมล็ดเบาๆ ให้มีดติดเมล็ดแล้วบิดมีดให้เมล็ดหลุดติดออกมา 4. ผ่าครึ่งเนื้ออะโวคาโดอีกครั้ง 5. ใช้มือดึงเปลือกอะโวคาโดออกมาแทนการใช้ช้อนขูด เก็บอะโวคาโดอย่างไรไม่ให้ดำ อะโวคาโดก็เหมือนผลไม้หลายๆชนิด ที่ถึงแม้จะเก็บไว้ในตู้เย็นก็อาจทำให้สีของเนื้อเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลได้ เพราะเนื้อของผลไม้จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดจากสารประกอบที่อยู่ในอะโวคาโดที่เรียกว่าฟีนอล เจอกับอากาศกลายเป็นสารประกอบที่มีชื่อว่าควิโนน เมื่อควิโนนจับตัวกันเป็นโพลิเมอร์ที่มีโมเลกุลใหญ่ขึ้น ก็จะเกิดเป็นเมล็ดสีที่เรียกว่าเมลามีนนั่นเอง ข้อควรระวังในการทานอะโวคาโด อย่าทานเกินวันละ1ลูก เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง หลายคนเลือกทานอะโวคาโดในช่วงที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก จะลองทานดูบ้างก็ได้นะคะ แต่อย่าทานมากเกินไป เพราะนอกจากพลังงานสูงแล้ว ราคายังไม่เป็นมิตรมากเท่าไหร่นัก
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ กดปุ่มติดตามแดงๆข้างล่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย